พี่น้องท่านใดที่ปลูกฝรั่งแล้ว มันไม่ติดดอกมันไม่ออกผล ยอดสูง ใบเยอะ ไม่รู้จะทำอย่างไรปลูกไปเท่าไหร่มันก็ไม่ออกดอกออกผล ถ้าอยากรู้วิธีแก้ปัญหาติดตามรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่น้องเราหลายท่าน ปลูกฝรั่งไว้กินที่บ้านที่สวน อาจจะเจอปัญหา ฝรั่งไม่ออกดอกฝรั่งไม่ติดผล มีแต่ยอดมีแต่ก้าน นะครับ ปลูกไปไม่รู้กี่ปีมันก็ไม่ติดดอกติดผล ท่านผู้ชมมาดูวิธีแก้ปัญหาครับ อยากจะให้ฝรั่งเราออกดอกติดผลทำอย่างไรดีเอ้ามาดูกันเลยครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ปลูกฝรั่ง อยู่ที่บ้านที่สวน กิ่งมันสูงชะลูดไปนู่นนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็อย่างนี้ท่านผู้ชม นะครับวิธีแก้ปัญหาเห็นไหมท่านผู้ชม กิ่งนี้ก็สูงชะลูด ผมก็ตัด เนี่ยจากต้นมันตรงนี้ท่านผู้ชม ก็ตัดขึ้นมา ก็ทิ้งไว้ประมาณสักกิ่งนี้ก็น่าจะทิ้งไว้ประมาณสัก50 เซน ก็ตัดตรงนี้ครับท่านผู้ชมตัดตรงนี้ ตัดเสร็จแล้วมันก็แตก กิ่งใหม่แตกยอดใหม่ นะแตกยอดใหม่แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็แตกยอดใหม่ แตกเสร็จแล้วก็มันจะติดดอกนี้ครับท่านผู้ชมนี่ ติดดอกนะ ติดดอกอันนี้ก็ติดดอกแล้วก็เริ่มออกผลเห็นไหมครับ เริ่มออกผล เวลามันติดผลมาเนี่ยเราก็เลือกเอา อย่างกิ่งนี้เราอาจจะเหลือสักหนึ่งลูก นะครับมันเยอะเกินไปอันนี้ถ้าติดเยอะเราก็เลือกเอาทิ้งไว้สักลูกหนึ่ง การตัดแต่ง กิ่งหรือตัดยอดทิ้งแบบนี้ท่านผู้ชม ข้อดีของมันก็คือมันแตกกิ่งใหม่ เมื่อแตกกิ่งใหม่ แตกกิ่งใหม่ปุ๊บ แตกกิ่งใหม่ปุ๊บก็ออกดอกเลย แตกกิ่งใหม่ปุ๊บก็ออกดอกเลย ออกดอกติดลูกให้เราเลยถ้าเราปล่อยให้ทิ้งยาว ไปนู่นมีแต่ใบไม่มีดอก หรือบางทีก็ไปออกดอกนู่นปลายสูงๆนู่น นะครับจะห่อจะอะไรก็ยาก ท่านผู้ชมไม่ต้องเสียดายนะถ้าฝรั่งที่บ้านมี กิ่งสูงๆมีแต่ใบก็ตัดทิ้งแล้วครับจะเอาสั้นขนาดไหนก็ได้ จะตัดประมาณนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้กะเอาเองนะครับท่านผู้ชม ตัดบนข้อนี้ครับท่านผู้ชม ข้อตานี่ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกตรงนี้ นะครับมันก็แตกแล้วก็จะออกดอก ออกดอกติดลูกให้เราไม่ต้องเสียดายมันท่านผู้ชม ไอ้พวกนี้เหมือนกันถ้าวันหน้ามันยาวเราก็ตัดอีก จะตัดตรงไหนก็ได้ ถ้ามันยาวเฟ้ยออกมานี้ยาวทะลุมานี่แล้วก็ตัดอีก มันก็แตกใหม่แล้วก็เป็นกิ่งใหม่แตกใหม่ เราก็สามารถควบคุมให้มันออกตรงไหนก็ได้นะครับเหมือนกิ่งนี้ท่านผู้ชม กิ่งนี้ก็ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ ครับตรงนี้นี่ นะครับตัดตรงนี้ก็เลยออกตรงนี้ ก็มาออกเนี่ยออกกิ่งเล็กนิดเดียวก็ติดดอกแล้วท่านผู้ชม ติดดอกละ อันนี้เวลามันติดลูกมาเราก็จะห่อตรงนี้ก็ง่ายเก็บก็ง่ายมันไม่สูง นะครับมันไม่สูง นะกิ่งนี้ก็เหมือนกันท่านผู้ชม นะกิ่งนี้ผมตัดตรงนี้นี่ ตัดนี่นะครับแทงมานี่ นะก็มาติดตรงนี้ เราก็ห่อ ตรงนี้ผมก็ไว้แค่ลูกเดียว กิ่งนี้ก็ไว้แค่ลูกเดียวท่านผู้ชมนะครับตัดตรงนี้นี่ปลายมันอยู่นี่ สำหรับกิ่งนี้ ตัดบนนู่น แต่ว่าอันนี้มันยาวมาก่อนก็ปล่อยมัน ก็มาออกตรงนี้ เดี๋ยววันหน้าเก็บลูกตรงนี้เสร็จ แล้วก็ตัดข้างบนจริงๆไอ้ลูกนี้ห่อแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้แกะให้ท่านผู้ชมดู ขนาดนี้ผมก็ยังไม่ลูกขนาดนี้ก็ยังไม่เก็บไปกิน ก็จะรอให้มันแก่กว่านี้ถ้ายิ่งแก่มันก็จะยิ่งหวานนะครับยิ่งหวาน อันนี้ก็ พาผู้ชมมาดูวิธีการเนาะวิธีการ ตัดแต่งกิ่ง ฝรั่ง นะครับเราสามารถบังคับได้ว่าให้มันออกตรงไหน ท่านผู้ชมดูกิ่งนี้ ท่านผู้ชมดูกิ่งนี้นะครับ ตัดตรงนี้ เนี่ยตัดตรงนี้นะครับ มันก็แตกออกมาตรงนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แตกมา2-3ยอด4ถึงยอดนี้ แตกมาปุ๊บก็มาออกดอกตรงนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันหน้าถ้ามันยาวเกินไปยาวเฟื้อยไปผมก็จะขยับ อาจจะมาตัดข้างล่างนี้ ให้มันต่ำๆเราก็จะบริหารจัดการมันง่าย จะห่อจะอะไรจะเก็บก็ง่ายอะไรก็ง่าย ไม่ต้องปีนไม่ต้องโหน แต่ที่สำคัญจะตัดแก่งกิ่งอย่างไร ตัดแต่งกิ่งงามขนาดไหนออกดอกขนาดไหนสำคัญก็คือ โคนต้น นะครับโคนต้นก็ต้องใส่ปุ๋ย พรวนดินบำรุงปุ๋ยรดน้ำ ถ้ามันแห้งมากๆก็ควรจะต้อง รดทุกวัน นะถ้ามีความชื้นพอดีก็อาจจะวันเว้นวันหรือ 2-3 วันรดที อันนี้ก็จะต้องดูแลเรื่อง โคนต้นมันนะครับโคนต้นฝรั่ง อันนี้สำคัญนะท่านผู้ชม นะอย่าเอาแต่ลูกนะครับข้างล่างเราก็ต้องบำรุงด้วยนะครับใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก นะหรือใครไม่มีก็ปุ๋ยเคมีอะไรก็แล้วแต่ ก็ควรจะบำรุง ต้นเขาให้สมบูรณ์ มีธาตุอาหารมีสารอาหาร เพื่อจะได้เอามาหล่อเลี้ยงลำต้นกิ่งใบ แล้วก็ผลผลิตที่เราจะ ต้องการจะเก็บกินก็คือลูกของมันนั่นเองท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำท่านผู้ชมวิธีตัดแต่งกิ่ง ฝรั่งบังคับให้มันออกดอกออกผลตรงไหนอย่างไร ได้หมดครับโดยวิธีการตัดแต่งกิ่ง ตัดตรงไหนแตกหน่อตรงนั้น แตกตรงนั้นก็ปุ๊บก็ออกดอกออกดอกออกผลตรงนั้นเลย เราสามารถทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูแลดีเราก็จะมีฝรั่ง ไว้กินตลอดทั้งปีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ